ทิศทางหุ้นไทยหลังศาลตัดสินเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์โมฆะ ความเสี่ยงกับระยะเวลาการลงทุนสัมพันธ์กันอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมติดตามรับชมได้ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้อยู่กับดิฉันทองเนื้อเก้าคำพิมพ์ค่ะ รวมไปถึงนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกับทางด้านของคุณณัฐีเอี่ยมโอภาส กรรมการบริหารบริษัท ไอ อาร์ เอส จำกัด และแขกรับเชิญของเราอีกหนึ่งท่านด้วยกันนะคะ ดร.สมจินต์ ศรไพศาล กรรมการผู้จัดการบลจ.ทหารไทยค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.สมจินต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณก้าว
ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยถึงเรื่องของการจัดทัพการลงทุน โดยเฉพาะเรื่องของความเสี่ยงกับระยะเวลาการลงทุนนะคะในช่วงที่สอง
ครับ
แต่ว่าช่วงแรกนะคะ ช่วง Market Highlight ค่ะ เราจะไปดูทิศทางตลาดหุ้นไทยในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับคุณณัฐีนะคะ ซึ่งวันนี้เองนะคะก็มีประเด็นเรื่องของการที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะจะส่งผลอย่างไรต่อตลาดหุ้นไทย หลังจากนี้ไปบ้างคะคุณณัฐีคะ
ครับผมครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับเรามาดูภาพรวมๆซึ่งจะเห็นได้ว่า แม้ว่าศาลจะตัดสินออกมาแล้วเนี่ยแต่ว่าเหมือนกับว่าราคาหุ้นเนี่ยได้ลงมาหรือว่าปรับตัวมารับข่าวนี้เนี่ยไปพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะอยู่ดูท่าทีกันนิดนึงว่า จะมีกระบวนการยังไงกันต่อไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูจากกราฟเนี่ยเราอยากจะให้เห็นว่า ในภาพองค์รวมใหญ่ทั้งหมดเนี่ยนะครับมาตั้งแต่ทั้งระดับ โลกในสัปดาห์นี้มันมีทั้งเรื่องระดับโลกนะครับแล้วก็มาถึงเรื่องในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับเราก็เลยต้องย้อนไปดูนิดนึงว่าถ้าเรามองที่ตัว ดัชนีดาวโจนส์นะครับซึ่งประเด็นเมื่อช่วง กลางสัปดาห์นี้ก็เป็นประเด็นหลักเลยในเรื่องของที่เขาจะลด ลด คิว อี ลงไปอีกแล้วก็จะมีการเพิ่มดอกเบี้ยนะครับซึ่งประเด็นนี้เราจะเห็นได้ว่า เมื่อเรามองย้อนภาพยาวไปนะฮะอันนี้เหตุการณ์ตั้งแต่สักสี่สิบปีที่แล้วเลยนะครับจะพบว่าแนวโน้มของดาวโจนส์เนี่ยจริงๆแล้วก็ยังเป็นแนวโน้มขึ้นใหญ่ระยะยาวอยู่ดีนะครับ มีปัญหาอยู่อย่างเดียวครับว่า สี่สิบ ปียังเป็น uptrend ก็จริงนะครับแม้จะมีการเปลี่ยนชั้นจากชั้นบนลงมาชั้นล่างในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ของซับไพรม์อเมริกาก็ตามเนี่ยแต่สุดท้ายเขาก็ยังสามารถไต่ระดับขึ้นในอัตราความเร็วนี้ได้อยู่นะฮะประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่า ในช่วงแค่สิบสี่ปีไม่ใช่สี่สิบนะครับสิบสี่ปีนี้ ยอดต่างๆที่สูงขึ้นเนี่ยมันสูงขึ้นแบบมีขีดจำกัดนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ ที่ดัชนีประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ย ยังไงยังไงดาวโจนส์ก็ไม่ยอมผ่านสักทีในช่วงไตรมาสสองไตรมาสนี้นะครับเป็นจุดที่ ต้องพึงระวังนิดนึงว่าการที่อเมริกาพยายามจะปรับตัวในแง่มูลต่างทางการเงินของเขาเนี่ยจะส่งผลให้ดาวโจนส์เนี่ยหยุดชะงักแถวนี้หรือเปล่านะฮะถ้าหยุดชะงักแถวนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลงมาได้ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากระดับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ยมาที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ก่อนแล้วอาจจะลงมาถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ถึงถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยแต่อันนี้ยังเป็นเรื่องที่อาจจะ ไกลตัวเราแต่แน่นอนฮะถ้ามันเกิดขึ้นจริงอาจจะมีผลกระทบนะครับต้องลุ้นให้ดาวโจนส์ทะลุ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ให้ได้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยพลอยสบายไปด้วยนะครับ เมื่อดูภาพต่อไปครับ โฟกัสมาดูเฉพาะเหตุการณ์ช่วง ห้า ปีนี้นะครับหลังจากเหตุการณ์ซับไพรม์ของอเมริกาเนี่ยนะครับก็ อเมริกาก็ฟื้นตัวมาตลอดนะครับ แล้วก็ยังอยู่ใน uptrend ที่สวยงามนะครับตามที่เราเห็นในภาพใหญ่ภาพขนาด ห้า ปีก็เช่นเดียวกันนะโดยเฉพาะเทรนในช่วง หนึ่ง ปีมานี้ครับนะฮะจะเห็นว่าเทรนในช่วง หนึ่ง ปีมานี้ก็ยังขึ้นได้สวยงามนะครับนะฮะ มีปัญหาอยู่ว่า แนวรับที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ณ ปัจจุบันนี้นะครับมันใกล้เคียงกับแนวต้านที่เราเห็นไปเมื่อกี้ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย มากนะฮะแปลว่ามีช่วงต่างในการแกว่งตัวแค่ ห้าร้อย point เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจากนี้ไปฮะต้องดูให้ดีครับว่าเมื่ออเมริกาเริ่มมีมาตรการต่างๆออกมารับภาวะเศรษฐกิจของเขาแล้วเนี่ยมันจะส่งผลให้ดาวโจนส์เนี่ยทะลุ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ขึ้นไปหรือมันจะทำให้ดาวโจนส์หลุด หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเพราะว่าถ้าหลุด หนึ่งหมื่นหกพัน ปั๊บเนี่ยครับความกลัวที่เราเห็นในภาพใหญ่เมื่อกี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆว่ามันอาจจะร่วงลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ มาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ได้นะตอนนี้ต้องลุ้นอย่างเดียวเลยครับให้ดาวโจนส์ทะลุยอด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย อันนี้ให้ได้นะครับ โอเคครับภาพต่อไปนะครับ จากภาพดาวโจนส์อันนี้ซึ่งจะเห็นว่าช่วงนี้ดาวโจนส์จะเริ่มตื้อๆนะครับนะฮะต้องลุ้นกันเลยในช่วง ห้าร้อย point ที่ว่านั้นนะครับแต่ถ้าดูประเทศไทยบ้างเนี่ยนะครับในภาพ long term เอ่อสี่สิบ ปีเหมือนกันนะครับตั้งแต่ตลาดทรัพย์เราเปิดมาเลยเนี่ยนะครับเราจะพบว่ามีสองชั้นเหมือนกันครับชั้นบนชั้นล่างแต่เรากลับตาลปัตรกับดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์เนี่ยเขาเล่นบนชั้นบนมาตลอดเขาเพิ่งลงมาชั้นล่างตอนที่เจอซับไพรม์แต่ของเราเนี่ยครับส่วนใหญ่เล่นอยู่ที่ชั้นล่างตลอดแต่ปรากฏว่าเนี่ยครับเหตุการณ์ช่วง สอง สาม สี่ ปีมาเนี้ยนะครับเราเริ่มสามารถขึ้นจนกระทั่งเปลี่ยนตัวเองไปอยู่ชั้นบนได้นะครับซึ่งอันนี้จะเห็นว่าการตกลงมาไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตการณ์การเมืองยังไงก็ตามนี่นะครับจะเห็นไหมครับว่าเราลงมาแล้วเนี่ยเราก็ยังอยู่ในขอบเขตของชั้นบนอยู่นะฮะเรียกว่าอยู่พื้นชั้นบนด้วยซ้ำนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อดีที่ทำให้อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถ ยืนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆเนี่ยได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะซึ่งทำให้เรามีโอกาสจะขึ้นไปในระยะยาวได้ต่อเนื่องด้วยนะครับภาพต่อไปนะครับถ้าเรา close up มาเฉพาะเหตุการณ์แค่ ห้า ปีนะฮะตรงนี้บ้างนะครับเหมือนดาวโจนส์เมื่อกี้หลังจากเหตุการณ์ซับไพรม์อเมริกาเนี่ยจะเห็นว่าเราอยู่ในเทรนด์ห้าปีที่สวยงามมากนะครับยังคงขึ้นได้ได้ดีตลอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ แนวโน้ม หนึ่งปีที่ลงมาช่วงที่เหตุการณ์เราไม่ค่อยดีนักเนี่ยนะครับปรากฏว่าเดือนนี้ครับเดือนมีนานี้เราทะลุแล้วนะครับหรืออย่างเดียวครับว่ายังไม่สิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้ครับถ้าเราไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับเราก็จะเป็นเดือนแรกในรอบเกือบหนึ่งปีนะครับที่เราเปลี่ยนแนวโน้มจากลงหนึ่งปีนี้กลับมาได้ซึ่งทำให้ ถ้าเราดูภาพต่อไปนะครับเราเห็นว่าแม้จะมีการปรับตัวลงมาอีกเนี่ยนะครับแนวรับจะเยอะมากครับ แนวรับแถว หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บวกลบเนี่ยนะฮะเยอะมากแถวตัวเลขสีเหลืองนี่ครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะจะมีการซึมลงมาบ้างแต่มันจะไม่ถึงขั้นที่ลงรุนแรงเหมือนหนึ่งปีที่แล้วนะครับจะเป็นโอกาสที่เราเข้าไปช้อนหุ้นเลยนะครับภาพต่อไปนะครับ นะจะเห็นว่าตอนนี้ปัญหาเราที่คล้ายๆดาวโจนส์ที่ว่าเจอแนวต้านตรง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บ้านเราก็คือเจอแนวต้านตรงประมาณ ไม่ได้นะฮะเป็นแนวต้านของการดีดกลับประมาณหนึ่งในสามแต่อย่างที่ว่าแนวโน้มลงเนี่ยมันถูกทะลุผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นถึงแม้เราผ่าน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ไม่ได้เนี่ยย่อตัวลงมาจะเห็นนะครับแถว หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เนี่ยในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นจุดซื้อที่น่าสนใจหรือเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะฮะภาพต่อมานะครับเราจะเห็นว่า นอกจากในภาพระดับหนึ่งปีเมื่อกี้แล้วเนี่ยถ้ามองภาพเฉพาะในช่วงไตรมาสสองไตรมาสนี้นะครับเราก็เจอแนวต้านเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจุดนี้หินมากนะครับตราบใดเรายังผ่านช่วง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ พูดง่ายๆไปยืนบน หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่ได้เนี่ยนะครับก็คล้ายๆดาวโจนส์ที่ทะลุ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ไม่ได้อาจจะยังตื้อๆอยู่นะครับเพียงแต่ว่าปรับตัวลงมาเราชอบครับเพราะว่าแถว หนึ่งพันสามร้อย บวกลบเนี่ยมีแนวรับหมดไม่ว่าในระยะหนึ่งปีหรือระยะหกเดือนนะครับ จุดจุดอันตรายอันเดียวครับถ้าจะเกิดการปรับตัวระยะสั้นในสัปดาห์หน้าอย่าต่ำกว่าหนึ่งสามสี่ห้าการหลุดหนึ่งสามสี่ห้าเนี่ยคือการหลุดแนวโน้มขึ้นตั้งแต่มกราทันทีนะอันนี้หนึ่งสามสี่ห้านี่ห้ามหลุดเลยนะครับถ้าถ้าไม่หลุดเรายังเป็นไซด์เวย์ได้แม้จะทะลุขึ้นข้างบนไม่ได้นะแต่ถ้าหลุดปั๊บมารอรับที่ หนึ่งพันสามร้อย ครับภาพต่อไปนะครับ เอ่อจะเห็นว่าอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราทำให้เราสบายใจแล้วกล้าแนะนำให้ถ้าหุ้นปรับตัวในช่วงสัปดาห์หน้าหรือจะเป็นเดือนหน้าก็ตามหน้าซื้อเนี่ยเพราะว่าเขาเรียกว่าเกิดภาวะ divergence นะครับการขัดแย้งของสัญญาณนะจะเห็นว่าราคาเนี่ยแม้ฐานจะเตี้ยลงตลอดหกเดือนที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าเครื่องมือ oscillator อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยกฐานสูงขึ้นตลอดภาพนี้ครับเป็นภาพของแนวโน้มระยะกลางที่ดีมากมันบอกว่าถึงแม้หุ้นเราจะปรับตัวในช่วงสัปดาห์หน้าเดือนหน้าไตรมาสหน้าเป็นจังหวะให้เข้าไปเก็บหุ้นครับนะฮะภาพต่อไปนะครับ จะเห็นว่า เมื่อเราเทียบ กับประเทศสำคัญต่างๆในโลกไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกาเยอรมันนะครับฮ่องกงหรือญี่ปุ่น พอเข้าปีนี้ครับเราชนะทุกประเทศพวกนี้หมดหมายความว่าเราแข็งแกร่งกว่าทุกประเทศซึ่งณปลายปีที่แล้วเราอ่อนแอหมดนะครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เรากล้ายืนยันว่าถ้าหุ้นปรับตัวในช่วงเดือนหน้าไตรมาสหน้าเนี่ยน่าเข้าไปเก็บมากเพราะเราแข็งแกร่งกว่าหลายๆประเทศในโลกนี้แล้วนะครับ ภาพต่อไปนะครับ นะอันนี้ก็เป็นหลักๆนะครับว่า แม้เราจะแข็งแกร่งกว่าเขาเนี่ยแต่แนะนำนะครับช่วงนี้เล่นหุ้นตัวเล็กตลาดเล็กครับคือตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับหรือหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นใหญ่ๆเนี่ยในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยเนี่ยยังขึ้นช้ากว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับยังไงก็เดี๋ยว ดำเนินรายการต่อในในส่วนต่อไปได้เลยครับผมครับ
ค่ะค่ะขอบคุณคุณนาทีด้วยนะคะ ก็ต้องติดตามกันนะคะสำหรับในสัปดาห์หน้าอย่างที่บอกไปก็ระวังจุดอันตรายด้วย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า จุดนะคะ ก็ถ้าหลุดตรงนี้ไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่การเคลื่อนไหวแบบไซด์เวย์แล้วนะคะ แต่ว่าช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางดรสมจินนะคะ ถึงการจัดทัพการลงทุน โดยเฉพาะเรื่องความเสี่ยงกับระยะเวลาการลงทุนว่าจะต้องมีการปรับระยะเวลาการลงทุนอย่างไรกันบ้างนะคะ สักครู่เดียวค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
สวปอมสห้าขอเชิญร่วมแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยเกียรติยศพณท่านพลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรี พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามวินเซอร์พาร์คแอนด์กอล์ฟคลับ สนใจติดต่อที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สาม สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า แปด เก้า สี่ สอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ดี ซี เอ ที แดช เอ เอส เอ็ม พี ดอท คอม
ค่ะช่วงนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับดรสมจินต์ ศรไพศาลกรรมการผู้จัดการบลจทหารไทยนะคะถึงความเสี่ยงกับระยะเวลาการลงทุนนะคะเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะคะดรสมจินต์คะถ้าเราอยากจะมีกำหนดในเรื่องของการจัดทัพการลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะระยะเวลาการลงทุนจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดคะ
ครับผมก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องของการลงทุนนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนในหุ้นเนี่ยระยะเวลาที่เราลงทุนมีผลอย่างมากต่อความเสี่ยงที่เกิดขึ้นผมจะขอให้ดูสไลด์ที่หนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นสไลด์ที่เราแสดงถึงอัตราผลตอบแทนของตลาดหลักทรัพย์ในรอบสิบปีที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้ว่า สิ่งที่ผมได้นำมาเสนอนี้เนี่ยไปดูว่าในหนึ่งวันใน ตลอดสิบปีนี้เนี่ย มีโอกาสของการขาดทุนแค่ไหนถ้าเราลงทุนในวันนี้ลงทุนตอนเช้าถึงตอนเย็นเนี่ยโอกาส ขาดทุนกำไรของเราจะเป็นยังไงจะพบว่าถ้าสำหรับหนึ่งวันเนี่ยนะครับ โอกาสของการขาดทุนเนี่ยมีถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าคล้ายๆกับปั่นแปะเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าเราพูดถึงดัชนีทั้งดัชนีโอกาสที่จะชนะและโอกาสที่จะแพ้เนี่ยสำหรับหนึ่งวันทำการเนี่ยเท่าๆกันใกล้เคียงกันมาก แต่ถ้าหากว่าเป็นการลงทุนสักสามเดือนนะครับ โอกาสของการขาดทุนจะลดลงเหลือแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในสิบปีที่ผ่านมา และถ้าหากว่าเป็นการลงทุนหนึ่งปีนะครับในสิบปีที่ผ่านมานี้เนี่ยโอกาสของการขาดทุนในรอบหนึ่งปีนะครับมีแค่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและถ้าสมมุติว่าเป็นการลงทุนห้าปีนะครับมีโอกาสของการขาดทุนเพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ดังนั้นเองในภาพใหญ่นี้ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าเราจะลงทุนระยะสั้นหุ้นเสี่ยงมากมีโอกาส ขาดทุนถึงเกือบครึ่งหนึ่งถ้าลงทุนเพียงวันเดียวแต่ถ้าหากว่าท่านลงทุนเป็นระยะเวลาที่ยาวนานถึงห้าปีโอกาสของการขาดทุนมีเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองดังนั้นโดยหลักการพื้นฐานก็คือใครก็ตามที่สามารถลงทุนได้ยาวนานก็จะสามารถจัดทัพของการลงทุนมาลงทุนในหุ้นได้มากหน่อยใครก็ตามที่จะลงทุนเพียงสั้นๆหรือ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนั้นตลาดหุ้นจะเสี่ยงมากและดังนั้นเองเราจึง อยากจะแนะนำนักลงทุนว่าถ้าจะลงทุนหุ้นเยอะหน่อยควรจะเป็นเงินเย็นที่ลงทุนได้ยาวแล้วผมจะชี้ให้เห็นถึงอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าผลตอบแทนเฉลี่ยของการลงทุนหนึ่งวันแน่นอนก็ย่อมน้อยนะครับถ้าเป็นสามเดือนก็มากขึ้นเป็นหนึ่งปีก็มากขึ้นและเป็นห้าปีก็มากขึ้น ในแง่ของอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยแต่ทีนี้สิ่งที่นักลงทุนอาจจะสนใจเป็นพิเศษคือว่าแล้วโอกาสของการกำไรเยอะๆมีมากแค่ไหนแล้วโอกาสของการขาดทุนมากๆล่ะมีมากแค่ไหนนะครับซึ่งก็จะเป็นข้อมูลในสองบรรทัดถัดไปนะครับ ผลตอบแทนสูงสุดของหนึ่งวันทำการในสิบปีที่ผ่านมาคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนสูงสุดของหนึ่งปีตลอดสิบปีที่ผ่านมานั้นคือเกือบเกือบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทน สูงสุดนะครับสำหรับห้าปีของการลงทุนนั้น สามร้อยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนั่นคือฝั่งบวกนะครับไม่ได้คิดเป็นปีนะครับคิดตลอดต่อเนื่องแน่นอนห้าปีก็ย่อมมากกว่าแต่ทีนี้อยากจะให้มาดูฝั่งของการขาดทุนบ้างในฝั่งของการขาดทุนเนี่ยผลตอบแทนต่ำสุดนะครับของหนึ่งวันทำการเนี่ยคือลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าแต่ถ้าหากว่าเป็นหนึ่งปีเนี่ยมีอยู่บางช่วงเวลาที่ติดลบได้ถึงเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และแต่ถ้าหากว่าเป็นห้าปีครับห้าปีที่ติดลบมากที่สุดคือลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สังเกตไหมครับว่าในระหว่างหนึ่งปีกับห้าปีนี้ ถ้าหากว่าพูดถึงการขาดทุนนั้น ห้า ปีที่เลวร้ายที่สุดใน สิบ ปีที่ผ่านมานั้น ลบน้อยกว่า หนึ่ง ปีที่เลวร้ายที่สุด เหตุผลคืออะไรครับ เหตุผลก็คือว่าเมื่อเราลงทุนในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น เราก็จะมีโอกาสของการครอบไปถึงช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ร้าย และสองอันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะหักล้างกัน แล้วทำให้การลงทุนที่ยาวนานนั้นกลับมีความเสี่ยง แบบสุดโต่งที่น้อยกว่าการลงทุนที่สั้นๆ และดังนั้นเองเราจึงมักจะแนะนำผู้ลงทุนว่า ในการตัดสินใจลงทุนนั้นให้พิจารณาก่อนว่าท่านลงทุนได้ยาวนานแค่ไหน และถ้าหากว่าท่านลงทุนได้ยาวนาน ท่านก็มีเงินในหุ้นได้มากหน่อย และนี่คือแนวคิดที่สำคัญของการจัดทัพลงทุน และผมจะขอเสนอทางลัดของอาการจัดทัพลงทุนในลักษณะนี้ ขออนุญาตพูดถึงกองทุนเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างที่บลจ.ทหารไทยเนี่ยเรามีกองทุนที่ ทำไว้เพื่อให้นักลงทุนจัดทัพลงทุนได้ง่ายๆ เรามีอยู่สามกองทุนที่เรียกว่ากองทุนจัดทัพลงทุนระยะสั้น เรามีชื่อภาษาอังกฤษว่าเป็น short term เราเลยย่อว่า S และระยะกลาง ย่อว่า M คือ medium term และระยะยาวย่อว่า L คือ long term S M กับ L นี้เนี่ยสำหรับคนที่จะรับความเสี่ยงได้น้อยกลางหรือมาก เนื่องด้วยระยะเวลาการลงทุนของท่าน ตัวกอง S เนี่ยจะลงทุนในหุ้นประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบนิดหน่อย กอง M จะลงทุนในหุ้นประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนิดหน่อย หรือกอง L จะลงทุนในหุ้นประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนิดหน่อย แล้วแต่ว่าในแต่ละจังหวะเวลานั้นผู้จัดการกองทุนมีความคิดอย่างไรนะครับ ดังนั้นเองเราเชื่อว่าสำหรับกองอย่าง S นั้นเหมาะกับการลงทุนสัก สองถึงสาม ปีขึ้นไป กองอย่าง M เหมาะสำหรับการลงทุนสัก สามถึงห้า ปีขึ้นไป และอย่าง L เหมาะสำหรับการลงทุนสัก ห้าถึงเจ็ด ปีขึ้นไปสำหรับการลงทุนที่มีสัดส่วนในหุ้น สิบห้า หรือ สามสิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในหน้าถัดไปนี้จะให้เห็นถึงภาพสักนิดหน่อยว่าที่ผ่านมานั้นผลตอบแทนของลักษณะ สาม กองนี้เพื่อให้ท่านเห็นภาพว่าการลงทุนระยะสั้นระยะกลางและ การลงทุนโดยที่มีสัดส่วนของหุ้นมากหรือน้อยนั้นส่งผลต่อผลตอบแทนอย่างไร ถ้าเราดูที่ หก เดือน หนึ่ง ปี หรือตั้งแต่จัดตั้งซึ่งประมาณ ยี่สิบสอง เดือนนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าเป็น หก เดือนเนี่ยผลตอบแทน ย้อนหลังเนี่ยนะครับคือ สองจุดสาม หรือ สองจุดหก หรือ สองจุดหกหก ซึ่งเป็นบวกซึ่งแตกต่างกันไปโดยที่ ส่วนที่มีหุ้นมากกว่าก็ได้ผลตอบแทนมากกว่า ในขณะเดียวกันถ้าเราดูย้อนหลัง หนึ่ง ปีเนี่ยครับเราจะพบว่ากองที่มีหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนเป็นบวก แต่หุ้นมี กองที่มีหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นกลับมีผลตอบแทนติดลบและติดลบมากกว่าด้วย นี่ก็เป็นสภาพของความจริงที่ว่า high risk high return และ medium risk medium return แต่ถ้าหากว่าการลงทุน สอง ปีนะครับ คือ ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนที่ สิบ เมษายนนี้เนี่ยก็จะผลตอบแทนเป็นบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าหรือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นภาพรวมที่ผมอยากจะสรุปไว้ตรงนี้ครับว่าในการจัดทัพของการลงทุนนั้นให้พิจารณาก่อนว่าท่านลงทุนได้สั้นหรือยาวแค่ไหน และพยายามจัดทัพลงทุนให้มีน้ำหนักของหุ้นมากน้อยตามความสามารถในการลงทุน ให้ให้มีความสอดคล้อง แล้วท่านก็จะสามารถอยู่กับกองทุนนั้น และสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ดีในตามระยะเวลาการลงทุนที่ท่านต้องการลงทุนครับ
ค่ะนะคะ ดรสมจินคะ ถ้านักลงทุนที่สนใจกำลังจะลังเลอยู่ว่าเอ๊ะแล้วตัวเองเนี่ยเหมาะกับการลงทุนระยะเวลาแบบไหนเนี่ยตรงนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางไหนบ้างคะ
ครับ อันนี้สามารถที่จะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของบลจ.ทหารไทยนะครับ หรือโทรไปที่
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดสองห้า นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าหากว่าสะดวกก็อาจจะแวะไปที่ สาขาธนาคารทหารไทยก็ได้ครับ
ค่ะนะคะขอบคุณดรสมจินมากค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะใครที่สนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขหนึ่งเจ็ดสองห้าด้วยกันนะคะส่วนทางด้านของคุณณัฐีช่วงนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับคือเราจะมีการจัดอบรมการวิเคราะห์ทางเทคนิคอย่างละเอียดมากนะฮะสองวันเต็มนะครับในวันที่ สิบเก้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ซึ่งก็อีกประมาณหนึ่งเดือนนี้เองนะครับเพียงแต่ว่ามีพิเศษนิดนึงว่าอาจารย์ที่สอนเนี่ยคืออาจารย์ชอนะฮะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทุ่มเทกับการสอนอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้หลายท่านที่อยากจะศึกษาด้านแนวโน้มทางเทคนิคเนี่ยนะครับมาศึกษามาเรียนที่นี่ได้เลยนะครับโดยที่ พิเศษนิดนึงครับวันนี้ใครที่มาจองมาสมัครในวันนี้นะครับเราจะ ให้ราคาพิเศษครับจากปกติเนี่ยประมาณ ห้าพันห้าร้อย เนี่ยฮะเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นเองแต่ว่าต้องโทรไปจองภายในวันนี้นะครับนะฮะตามเบอร์ที่ให้ไว้นะฮะศูนย์
ค่ะ
สอง หก ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ ถึงหนึ่งนะครับศูนย์ สอง หก ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ ถึงหนึ่งนะครับอย่าพลาดนะครับงานนี้ครับ
ค่ะถ้านักลงทุนที่ไปงานนี้จะได้เคล็ดลับหรือว่าหลักสูตรเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ใช่ฮะ จะมีตั้งแต่การตีเส้นแนวโน้มอย่างเมื่อกี้นะครับจนถึงสูตรคณิตศาสตร์ต่างๆแล้วก็ที่ที่เด่นมากๆคือมันจะบอกวิธีการคัดเลือกหุ้นที่ดีที่น่าลงทุนมาให้ท่านเนี่ยอย่างง่ายดายมากนะครับเรียกว่าคุ้มค่าจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะวันนี้ค่ะรายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบบ่ายตั้งแต่เวลาบ่ายโมงห้านาทีจนถึงบ่ายโมงครึ่งด้วยกันไปติดตามประเด็นร้อนนะคะตลาดครึ่งวันเช้าและกลยุทธ์การลงทุนในครึ่งวันบ่ายสำหรับในช่วงสัปดาห์หน้าวันนี้เราทั้งสามคนลาทุกท่านไปก่อนโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ